Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังชีวิตชีวาชาดกกับจอจี้นวลพันธ์ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทุกคนได้ออกไปดูพระจันทร์กันไหมคะ คือจี้จะบอกว่าจี้ลืมออกไปดู แต่ว่าก็ได้ดูแต่รูปนะคะ ก็จริงๆสวยมากเลย คือ อาทิตย์ที่แล้วมีอยู่คืนหนึ่งที่พระจันทร์เนี่ยเข้ามาใกล้โลกมากที่สุด เขาก็เลยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า supermoon หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ pink moon นะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่พระจันทร์เข้ามาใกล้โลกนั่นเอง แล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย ก็สวยสดงดงามมากเลยนะคะ หลายๆคนก็ส่งรูปมาให้ดูกันเลย ก็มีพี่คนนึงค่ะบอกว่าจี้จี้จริงๆอ่ะมีชาดกเรื่องนึงนะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระจันทร์ด้วย พอรู้ว่าจี้ต้องมาเล่าชาดกแบบนี้ค่ะ ซึ่งชาดกเรื่องนี้ค่ะมีชื่อว่าสสปัณฑิตชาดก ชาดกว่าด้วยกระต่ายผู้สละชีวิต อ่า มีใครคุ้นๆบ้างไหมคะ จี้คุ้นๆนิดนึงอ่ะ แต่ว่า ตอนแรกก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้จำได้แล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังไง จริงๆชาดกเรื่องนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นชาดกที่เป็นชาติแรกของการสั่งสมบารมีสิบชาติของพระพุทธเจ้า หมายความว่า ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้าอะค่ะ แปลว่าท่านต้องสั่งสมบารมีก่อนสิบชาติ ซึ่งชาติแรกที่ท่านเริ่มสั่งสมบารมีคือทานบารมีค่ะ ก็คือการให้ทานเป็นชาติแรกเลย เจ๊จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือชาดกเรื่องนี้นั่นเอง ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็มีเศรษฐีท่านหนึ่งที่ท่านเนี่ยตั้งใจอยากจะถวายภัตตาหารให้กับพระสงฆ์ค่ะ ก็ทั้งหมด ห้าร้อย รูปนะคะ แล้วก็มีพระพุทธเจ้าค่ะ เป็นองค์ประธานนะคะ ในการรับภัตตาหารนี้ พอทุกองค์นะคะ ได้ฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะให้พรเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ให้ท่านเศรษฐีเนี่ยปลื้มใจกับการถวายภัตตาหารในครั้งนี้มากๆเลยนะ เพราะการให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มีมาแต่โบราณแล้วด้วย แล้วก็เคยมีพระโพธิสัตว์เนี่ยที่เคยจะ ถวายชีวิตให้กับคนที่มาขอทานแบบนี้แล้วด้วย เนิ่นนานมาแล้วก็เริ่มเรื่องชาดกของเราเจ้ากระต่ายตัวนี้เลย ก็มีกระต่ายอยู่ตัวนึงค่ะ แล้วก็มีเพื่อนซีเขาอีกสามคนก็คือลิง สุนัขจิ้งจอก แล้วก็นาคค่ะ เขาก็เป็นเพื่อนซีกันสี่ตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งสัตว์ทั้งสี่ตัวเนี้ย เขาก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาเป็นผู้มีปัญญาแล้วก็รักษาศีลรู้จักศีลนะคะ ศีลห้าที่เรารักษากันเนี่ยแหละ เออ แล้วก็รักษากันตั้งแต่แบบ ยังเป็นสัตว์กันเลยนะคะ มีกระต่าย <laughs> ผู้เป็นผู้ที่ฉลาดที่สุด ในนี้ แล้วก็จะคอยแบบสั่งสอนเพื่อนๆเวลาที่มีเรื่องอะไรก็จะเอามาเล่าให้ฟังแบ่งปันเรื่องดีๆนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง กระต่ายหันไปเห็นพระจันทร์แล้วก็เห็นว่าเออพรุ่งนี้พระจันทร์จะเต็มดวงแล้วแปลว่าพรุ่งนี้คือวันพระค่ะ กระต่ายก็เลยบอกกับเพื่อนๆอีกสามตัวที่เหลือว่า พรุ่งนี้อ่ะวันพระเดี๋ยวเรามารักษาศีลเหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกอย่างนึงคือ เราจะมา ให้ทานกันด้วยค่ะ อ่าให้ทานในที่นี้ของกระต่ายที่พูดถึงหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาขออาหารก็ให้เราอ่ะให้ทานเขาไปก่อนก่อนที่เราจะกินนะคะ และทีนี้ค่ะวันรุ่งขึ้นทุกตัวก็แยกย้ายออกไปหาอาหารค่ะซึ่งเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนาคค่ะ ตัวนาคเขาออกไปเจอกับปลาตะเพียนที่วางอยู่ที่พื้นนะคะที่ถูกฝังกลบไว้อะซึ่งแบบดูชัวร์ๆแล้วก็ไม่มีเจ้าของแล้วอ่ะก็เลยเอามาค่ะทั้งหมดเจ็ดตัวเอามาไว้ที่บ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ถัดไปคือสุนัขจิ้งจอกค่ะเขาก็ไปเจอกับเนื้อย่างสองไม้ตัวเงินตัวทองหนึ่งตัว ตัวเงินตัวทองย่างแล้วนะคะแล้วก็นมส้มอีกหนึ่งหม้อค่ะเขาก็เห็นแล้วว่าไม่มีเจ้าของที่ไหนแล้วก็เอากลับมาเลยค่ะ แล้วก็ลิงค่ะลิงก็หามะม่วงสุกมาพร้อมกับน้ำเย็นๆเลยค่ะเอามาไว้ที่บ้านของตัวเองสุดท้ายค่ะ ก็คือ กระต่ายของเรานั่นเองค่ะกระต่ายก็หาได้มาเป็นหญ้าแพรกนะคะเพราะว่ากระต่ายก็กินได้อยู่แค่นั้นค่ะเป็นสัตว์กินพืชเนาะ แต่ว่ากระต่ายรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาขออาหารเนี่ย กระต่ายไม่น่าจะให้หญ้าแพรกได้เพราะว่าคนไม่ได้กินหญ้าแพรกเป็นอาหารกระต่ายก็เลยตั้งใจค่ะมีจิตตั้งมั่นและบอกกับตัวเองว่า ถ้ามีคนมาขออาหาร กระต่ายเนี่ยจะให้ตัวเองเป็นอาหารเลยหมายถึงว่ากระต่ายจะให้เนื้อตัวเองเนี่ยแหละเป็นอาหารเลยจิตใจตั้งมั่นมาก สุดท้ายค่ะก็มีคนมาขออาหารจริงๆแต่ว่าคนนั้นไม่ใช่ใครค่ะคือ ท้าวสักกะค่ะซึ่งเป็นเหมือนแบบเทวดาที่อยู่บนสวรรค์นะคะก็ได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมารู้สึกว่าบัลลังก์สั่นสะเทือนเพราะว่ามี คนที่รักษาศีลและมีจิตตั้งมั่นเนี่ยตั้งจิตแบบนั้นแล้วว่าจะให้ทานก็คือเนื้อของตัวเองเป็นอาหารเลยก็เลยลงมาทดสอบทั้งสี่ตัวนี้เลยค่ะท้าวสักกะเนี่ย ปลอมตัวเองค่ะลงมาเป็นพราหมณ์พราหมณ์ในที่นี้ก็หมายถึงพราหมณ์ที่เขาแบบรักษาศีลเนี่ยแล้ว เริ่มจากไปขอนาคค่ะ ขอปลาตะเพียนมาเจ็ดตัวนาคก็ให้ทั้งหมดเจ็ดตัวเลยค่ะด้วยความยินดีเพราะว่าเพื่อนเราแบบนัดกันมาแล้วว่าเราจะให้ทานกันวันนี้นะคะ ถัดไปค่ะก็ไปขอสุนัขจิ้งจอกค่ะก็ให้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งเนื้อย่างสองไม้ตัวเงินตัวทองหนึ่งตัว นมส้มหนึ่งหม้อค่ะก็ให้พราหมณ์ได้ทานแล้วก็จะได้ไปรักษาศีลต่อถัดไปค่ะลิง ลิงก็ให้มะม่วงสุกแล้วก็น้ำเย็นรวมไปถึงร่มเงาของต้นไม้ร่มรื่นร่มรื่นให้เหมือนกันนะคะและสุดท้ายค่ะก็มาถึงกระต่ายของเรานะคะ กระต่ายท่านก็บอกว่าเราไม่มีอะไรจะให้หรอกแม้แต่ข้าวสารหรือว่างาเนี่ยก็ไม่มีให้เลยแต่ว่าข้าตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้เป็นตัวข้านี่เองแหละก็คือให้เป็นเนื้อกระต่ายให้ให้ท่านพราหมณ์ได้กินนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ พราหมณ์ก็ก่อไฟขึ้นมา แล้วกระต่ายก็โอเคพร้อมแล้ว เราจะกระโดดเข้ากองไฟเพื่อให้เราไปหาให้ท่าน พอกระโดดเข้ากองไฟไปปุ๊บ ปรากฏว่าไฟมันมันไม่เกิดความร้อนค่ะ แต่ว่ามันเย็นแล้วมันก็หายไป กระต่ายก็เลยถามว่า เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมไฟมันไม่ร้อน ทำไมข้าไม่เป็นอะไร สุดท้ายค่ะ ท้าวสักกะที่อยู่ในร่างของพราหมณ์เนี่ยก็เผยตัวตนออกมา แล้วก็บอกว่า ข้าคือเทวดาที่มาทดสอบท่าน อ่า มาทดสอบท่านแล้วยังไงต่อ <laughs> ก็คือแปลว่าก็ได้รู้แล้วว่ากระต่ายเนี่ยเขา อยากจะรักษาศีลแล้วก็ให้ทานจริงๆด้วยเนื้อของตัวกระต่ายเองเลย แล้วกระต่ายบอกว่าแล้วแล้วทุกคนจะรู้ได้ยังไงว่าเรารักษาศีลแบบนี้จริงๆในเมื่อท่านมาทดสอบเราก็เห็นกันอยู่แค่สองคน ท่านนั้นนะคะท้าวสักกะที่เป็นเทวดานะคะ ท่านก็เลยวาดรูปกระต่ายเนี่ยอยู่บนดวงจันทร์ค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ากระต่ายคือผู้ที่รักษาศีลแล้วก็มีใจอยากจะให้ทานนะคะ ส่วนส่วนทั้งสี่ตัวเนี้ยก็รักษาศีลมาตลอดจนจบชีวิตของสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้เลยค่ะ
แล้วในสมัยพระพุทธกาลนะคะ นาคก็ได้เกิดเป็นพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงเป็นพระสารีบุตร ท้าวสักกะที่แปลงกายมาเป็นพราหมณ์นะคะ ก็ได้เป็นพระอนุรุทธะ และสุดท้ายค่ะ กระต่ายบัณฑิตตัวนี้นะคะ ก็ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
อ่ะก็จบลงกันไปแล้วนะคะกับเรื่อง สสปัณฑิตชาดกนะคะ ที่กระต่ายเป็นผู้สละชีวิต ของตัวเองด้วยการให้ตัวเองเป็นอาหารกันเลยอ่าถ้าเกิดว่าพูดถึงการเสียสละในตอนนี้ค่ะ ทุกคนนึกถึงอะไรบ้างคะ คือจี้ก็อยู่แต่บ้านช่วงนี้เป็นวิกฤตโควิดค่ะ เราก็จะเห็นแต่ข่าวที่เป็นฮีโร่ออกมาก็คือเป็นหมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่กำลังเสียสละก็เสี่ยงชีวิตตัวเองเหมือนกันนะ ที่จะต้องติดโควิดมาอีกไหม แล้วก็จะต้องช่วยเหลือคนที่ติดโควิดให้หายออกจากโลกนี้ด้วยนะคะ ในฐานะที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราอยู่บ้านแล้วก็เป็นเหมือนการให้ทานที่ไม่ให้โรคไปติดใคร แล้วเราก็ไม่เป็นตัวแพร่กระจายเชื้อโรคด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่เรามองว่าเราทุกวันนี้เราให้ทานอะไรได้อีกบ้าง ช่วงนี้คือพออยู่บ้านได้ดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ก็ได้เห็นข่าวของวงการบันเทิงบ้าง เช่น มีดารามาแพ็คของแล้วก็ให้ถุงยางชีพกับผู้ที่ประสบภัยโควิดนี้ หมายถึงว่าคนที่เขา ไม่มีรายได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นการให้ทานอย่างนึงเหมือนกัน
ที่พูดนี่ก็คือกำลังอยากอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าเราจะให้ทานในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ รวมไปถึงเจ๊เห็นข่าวเหมือนกันว่าในโซเชียลเขาจะมีแบบโรงงานที่เป็นโรงงานผ้า แต่เขาแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นมาเย็บหน้ากากแทน แล้วเย็บให้กับโรงพยาบาลค่ะ อันนี้ก็คือเขาแจกเลยนะ เขาไม่ได้คิดตังค์เลย คือให้ เพจของโรงพยาบาลนะทักมาทักมาหาเพจเขา แล้วก็บริจาคเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยเห็นแล้วก็ดีใจชื่นใจแทนนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้ทานแล้วก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะ แล้วเราอยู่บ้านค่ะ เราทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ที่เห็นสิ่งที่ง่ายๆเลยคือ เพื่อนบ้านเขาก็อยู่บ้านเหมือนกัน เขาก็ว่างค่ะ เขาเขาก็อบขนมแล้วก็เอามาให้เรานะคะ เออ จี้ก็รู้สึกปลื้มใจเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยอยากจะลงไปทำแพนเค้กหรือทำขนมอะไรสักอย่างไปให้เขาเหมือนกัน ให้ทางคุณยายข้างบ้านนะคะ แล้วก็อากงฝั่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสในการสร้างสังคมเพื่อนบ้านที่น่ารักน่ารักเป็นการให้ทาน ที่กับคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งแบบทำอาหารให้คนในครอบครัวกินก็ได้นะคะ หรือสุดท้ายค่ะอย่างหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเราไม่มีสิ่งของไปให้ ไม่มีเงินไปให้ หรือไม่มีแรงที่จะไปช่วยเหลือเขาค่ะ จี้ว่าสิ่งสำคัญคือการให้กำลังใจกันเองเนี่ยแหละ ทุกวันนี้มันมีปัญหามีวิกฤตมากมาย ซึ่งวิกฤตโควิดนี่ก็ทำให้เรา มีวิกฤตอย่างอื่นอีกต่อไป เช่นพอทุกอย่างมันล็อกดาวน์ไปก็ไม่มีเงินเศรษฐกิจก็ขาดความคล่องตัวนะคะ บางคนก็อาจจะไม่มีเงินไม่มีกินขาดสภาพคล่องจริงๆอะ ทำให้เขาสูญเสียกำลังใจไปอย่างมากเลย เห็นข่าวออกมาก็ รู้สึกเป็นห่วงทุกๆคนค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าสิ่งที่เราจะทำได้มากกว่านี้นะคะ พลังโซเชียลค่ะ ถ้า เราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ แล้วใช้โซเชียลเนี่ยในการให้กำลังใจทุกๆคนให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สังคมไทยของเราน่าจะเป็นสังคมที่อบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้กำลังใจ ชาวไทยแล้วก็คนทั้งโลกเลยนะคะ ว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ อย่างจี้ออกมาทำพอดแคสต์ก็อยากพูดให้กำลังใจเลยทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าใครก็ตามค่ะ ที่ สู้ไปกับวิกฤตนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย ไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้เราจะเก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมชมตัวเองกันนะคะ ว่าวันนี้เราเก่งเรื่องอะไรไปแล้วบ้างค่ะ ให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วย เพราะการให้ทานเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่มีมาตั้งแต่โบราณอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ค่ะ คนแรกที่ให้ทานแล้วเรารู้สึกดีก็ไม่ใช่ใครหรอกค่ะ ก็เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละ เราก็ลองให้ทานนะคะ แล้วก็ ให้ทานด้วย ใจที่สบาย ใจที่อยากจะให้เขามีความสุข แผ่ความสุขออกไปจากตัวเราค่ะ และเขาก็จะได้รับสิ่งนั้น และแปลกมากนะคะ เพราะเราก็จะได้สิ่งดีๆนั้นตอบแทนกลับมาเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการให้ทาน มีความสุขแบบนี้กันทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ